Hi, what's up everybody? Welcome back to W and R. Today I'm going to react this video, so let's get started.
ได้มีการจัดรายการเรียลิตี้โชว์ตามหาพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินในอุดมคติของสายการบินกัมพูชาแอร์เวย์โดยในช่วงรอบรองชนะเลิศนั้น
Hmm. Oh, Cambodia Airways.
ได้มีผู้เข้าร่วมแข่งขันทั้งหมด ยี่สิบ คน ทั้งชายและหญิง โดยมีการเดินโชว์บนเวที
Hmm.
ซึ่งในคลิปวิดีโอนั้นระบุว่าชุดที่เหล่าผู้เข้าร่วมแข่งขัน
Hmm.
ทั้งชายและหญิงสวมใส่ เป็นการนำเสนอเสื้อผ้าพื้นเมืองของกัมพูชา และจะมีผู้เข้าแข่งขันเพียง สิบ คนเท่านั้น ที่จะได้รับคัดเลือกให้แข่งขันในรอบสุดท้าย โดยเป็นที่น่าประหลาดใจอย่างมาก
Okay.
เนื่องจากชุดที่เหล่าผู้เข้าแข่งขันสวมใส่นั้น เห็นได้ชัดว่าเป็นชุดไทย ซึ่งที่ผ่านมาได้
Yeah, this outfit really looks like a Thai dress, guys. Thai outfit. It's really more look like Thai than than Khmer, guys.
มีประเด็นเกี่ยวกับชุดไทยที่ชาวเขมรนั้นลอกเลียนแบบ และนำไปอ้างว่าเป็นชุดสไบซัมปอตซึ่งเป็นชุดประจำชาติของกัมพูชา หรือบางคนก็บอกว่าเป็นเสื้อผ้าพื้นเมืองของกัมพูชา
See?
บางก็ว่าเป็นชุดเขมรโบราณ โดยก่อนหน้านี้ได้มีชาวต่างชาติหลายคนนำไปทำ react และมีผู้ให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก โดยสายการบิน Cambodia Airways นั้นเป็นสายการบินประจำชาติของประเทศกัมพูชา ที่หลายคนนั้นจะรู้จัก
Mm.
โดยสายการบิน Cambodia Airways เป็นสายการบินประเภท Full Service แต่ว่าบริการนั้นดูเหมือนจะ low cost เน้นเพียงแค่เดินทางเท่านั้น ซึ่งสำหรับเครื่องบินของสายการบิน Cambodia Airways จะเป็นที่นั่งเหมือนกับสายการบิน Air Asia แต่ว่ามีคนเคยรีวิวว่าสายการบินนั้นที่นั่งแคบมาก
Oh, okay.
ยืดขาไม่ค่อยได้ ถ้ายืดขาไปแล้วก็เข่าจะติดเบาะหน้า ถ้าเกิดคนตัวสูงจะไม่สามารถนั่งได้เลยโดยมีชาวอังกฤษเคยรีวิวสายการบิน
Mm.
Cambodia Airways ว่าขาของเขานั่งแล้วติดเบาะตลอดเวลา รู้สึกปวดขามาก แต่สำหรับความปลอดภัย นั้นก็เหมือนกับสายการบินทั่วไป
Oh, yeah, that's
โดยมีการแจก
that's really the worst experience I have had that experience, guys, with I can say the name of that airline, but yeah, oh my god. Imagine your legs is stuck with that. Oh,
จกอาหารและเครื่องดื่ม ซึ่งประกอบไปด้วยขนมหนึ่งชิ้น น้ำเปล่า และผ้าเย็น แต่ว่าไม่มีชากาแฟ หรือเครื่องดื่มชนิดอื่น เหมือนกับสายการบินที่เป็น full service ทั่วไป นอกจากนี้ไม่มีผ้าห่มเหมือนกับสายการบินอื่นอีกด้วย โดยในส่วนของการประกวดคัดเลือกผู้ที่จะมาทำหน้าที่โปรโมทสายการบิน Cambodia Airways ที่สวมใส่ชุดไทย
Mm.
เดินประกวดในรอบรองชนะเลิศนั้น ที่ได้มีการเผยแพร่ไปทั่วโลก มีหลายคนเข้ามาร่วมคอมเมนต์นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นต่างชาติ โดยมีคอมเมนต์จากชาวสหรัฐ บอกว่าดูแล้วชุดไทยนั้นสวยงามมากๆ แต่ที่ไม่เหมาะสมก็คือเป็นชาวกัมพูชาสวมใส่จริงๆ
Oh, wow. So it's like I see my people, but I don't recognize my people. Meme, guys. If you know what I mean. Yeah, it's so confusing, right? This is look like a Thai. Why you wear it? You're not Thai. Thai people, right? I'm sorry if I say Thai. I, I mean Thai people.
จริงแล้วชุดไทยก็ควรจะมีการจัดประกวดในประเทศไทยเท่านั้น บางคอมเมนต์นะคะมาจากเยอรมัน บอกว่าประเทศไหนใส่ก็ไม่ได้ว่าหรอก เพียงแต่ว่ารู้สึกว่าปัจจุบันนี้จะมีการเคลมว่าชุดไทยนั้นเป็นชุดของชาวกัมพูชา ว่าไปแล้วดูไม่ค่อยจะเหมาะสมเท่าไหร่
Oh.
บางคอมเมนต์มาจากเวียดนามนะคะ
Mm.
บอกว่าเขมรนั้นดูเหมือนเป็นคนโกหก บอกว่าโดนขโมยเครื่องทอผ้า
Oh.
แต่ดูแล้วไม่มีความสามารถสร้างอะไรใหม่เลย เขมรไม่เคยสร้างผลงานใหม่ๆ ออกมาให้ชาวโลกได้เห็น เขมรไม่สามารถหลอกตัวเองได้ และมีชาวเกาหลีเข้ามาคอมเมนต์นะคะ บอกว่าหากไปเกาหลีใส่ชุดฮันบกเดินกลางเมืองก็ไม่เป็นไร ไปญี่ปุ่นใส่ชุดกิโมโนเดินกลางเมืองก็ไม่เป็นไร
Oh.
ถ้ามาประเทศไทยก็ใส่ชุดไทยเดินกลางเมืองก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าหากไปเดินกลางเมืองพนมเปญเมืองหลวงของกัมพูชาแล้วก็สงสัยจะดูแปลกไปนะ บางคอมเมนต์มาจากชาวญี่ปุ่นนะคะ บอกว่าจะไม่สามารถคาดหวังอะไรได้เลย หากภาครัฐไม่ได้จัดการให้เป็นแบบนี้ วัฒนธรรมของประเทศไหนก็ควรจะให้ประเทศนั้นเป็นผู้ที่รักษาเอาไว้ หรือหากจะมีการอ้างมาใส่ก็ต้องมีการให้เครดิตแก่ประเทศนั้นๆด้วย บางคอมเมนต์เป็นชาวสหรัฐค่ะ บอกว่าเห็นชุดไทย ซึ่งจริงๆแล้วชุดไทยโด่งดังมาเป็นหนึ่งร้อยปี ชาวกัมพูชาจะบอกว่าเป็นชุดของกัมพูชานั้นทั่วโลกเขา ดูออก
Oh my God.
น่าจะไม่เหมาะสมสักเท่าไหร่ ถัดมาเป็นคอมเมนต์ของชาวอังกฤษนะคะ บอกว่าชุดไทยใครใส่ก็สวยสง่า ยิ่งใส่แบบชุดเต็มยศ พร้อมกับเครื่องประดับ สวยมากจริงๆ เพื่อนของฉันเพิ่งวางแผนไปเที่ยวเมืองไทย เขาบอกว่าจะต้องไปใส่ชุดไทย แล้วก็ไปถ่ายรูปในวัดของประเทศไทย เพราะว่าตอนนี้กระแสใส่ชุดไทยโด่งดังไปทั่วโลกเลย และมีคอมเมนต์จากชาวเกาหลีใต้นะคะ บอกว่าชุดไทยเวลาใส่แล้วดูสวยขึ้น ดูหล่อขึ้น เหมือนกับเจ้าหญิงหรือเจ้าชายในภาพยนตร์ตามโทรทัศน์เลย ตอนนี้มีคนเกาหลีมากมาย วางแผนมาเที่ยวเมืองไทย เพราะว่าตอนนี้ใครๆก็อยากใส่ชุดไทย แล้วก็ถ่ายรูปคู่กับ
Yeah, but like in my opinion, Thai clothes, Thai clothes is really one of the most famous and iconic look, guys. I really love the details, the crown, the what the design. It's so I I don't know. I'm just so wow with if every time I looking at Thai dress.
กับวัด ใครเอามาโพสต์ลงโซเชียลแล้วก็จะมีเพื่อนๆเข้ามาคอมเมนต์กันมากมายเลยทีเดียว บางคอมเมนต์เป็นของชาวสหรัฐนะคะ
Hmm.
บอกชุดไทยนั้นสวยมาก ใครใส่ก็ดูยอดเยี่ยมไปหมด
It is.
แล้วมีคอมเมนต์ของชาวเวียดนามนะคะ
They're so beautiful.
บอกว่าชุดซัมปอตที่เป็นชุดประจำชาติของกัมพูชา
Yeah.
ควรจะนำมาให้นายแบบและนางแบบสวมใส่มากกว่า ไม่ใช่นำชุดไทยมาสวมใส่ ดูแล้วไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่นัก และมีคอมเมนต์เป็นภาษาอังกฤษนะคะ
What?
บอกว่าชาวกัมพูชาชอบนำชุดไทยไปถ่ายรูปลงโซเชียล โดยเป็นการสร้างภาพจำใหม่ อาจจะไม่เป็นผลดีกับประเทศกัมพูชาเอง รวมถึงประเทศไทยด้วย หากคนที่มาพบเห็นทำให้เกิดความเข้าใจผิด ประเทศไทยก็มีศิลปะวัฒนธรรม และชุดพื้นเมืองที่เป็นของประเทศไทย คนสวมใส่ก็สวยงาม
Mm,
แต่ในส่วนของกัมพูชานั้น
mm.
ควรจะสวมใส่ชุดประจำชาติของกัมพูชา เพื่อเป็นการโปรโมทให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาท่องเที่ยว และไม่ให้เป็นการเข้าใจผิด ไม่ใช่ว่าไปซื้อชุดจากเมืองไทย แล้วก็มาให้นักท่องเที่ยวเช่าสวมใส่ในกัมพูชา และมีคอมเมนต์จากชาวญี่ปุ่นนะคะ บอกว่าตอนนี้ชุดไทยดังไม่หยุดแล้ว ดังไปทั่วโลกเลย คนญี่ปุ่นก็นิยมสวมใส่ชุดไทย เพื่อนของฉันเป็นคนฝรั่งเศส เขาก็ชอบใส่ชุดไทยเหมือนกันซึ่งเพื่อนของเขาบอกว่าอยากมาเที่ยวเมืองไทยมาก
Yeah.
อยากสวมใส่ชุดไทยถ่ายคู่กับวัดไทย แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีเวลา แต่ว่าตอนนี้เห็นหลายๆคนไปเที่ยวนครวัด แต่กลับมีรูปภาพลงสื่อโซเชียลว่าสวมใส่ชุดไทย เขาบอก
Wow. That's crazy, guys. I mean, I wondered if they thought that no one would notice about that. Cause wow, are they not think that many people are gonna talk about this?
บอกว่าบางครั้งก็สับสนเหมือนกันว่าตกลงแล้วชุดแบบนี้เป็นชุดประจำชาติของไทย หรือเป็นชุดประจำชาติของกัมพูชากันแน่ ซึ่งหากค้นคว้าหาข้อมูลประวัติศาสตร์เกี่ยวกับเสื้อผ้าพื้นเมืองที่ชาวกัมพูชาในอดีตสวมใส่นั้น ดูเหมือนเป็นชุดอีกประเภทหนึ่ง ก็เลยไม่แน่ใจว่าตอนนี้กัมพูชาได้เปลี่ยนชุดประจำชาติไปแล้วหรือยัง บางคอมเมนต์มาจากชาวมาเลเซียนะคะ บอกว่าตอนนี้นักท่องเที่ยวทั่วโลกเขารู้กันแล้ว ใครๆก็เลือกมาท่องเที่ยวที่เมืองไทย
Mm,
บางคอมเมนต์มาจากชาวญี่ปุ่นค่ะ
Thai, yeah.
บอกว่าเห็นชุดไทยแล้วสวยมาก ใครๆก็นิยมมาเที่ยวเมืองไทย
Oh.
และที่สำคัญหากเปรียบเทียบกัน การที่ไปเที่ยวเมืองไทยกับไปเที่ยวที่กัมพูชา โดยส่วนตัวแล้วคิดว่าเที่ยวเมืองไทยปลอดภัยมากกว่าค่ะ เพราะว่าเห็นหลายๆรีวิว
Oh yeah?
นักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวกัมพูชาจะต้องระมัดระวังตัวเอง ที่สำคัญตอนนี้ก็มีข่าวไม่ค่อยดีเท่าไหร่
Why?
บางคอมเมนต์เป็นคนเวียดนามนะคะ บอกว่าชุดไทยเห็นคนต่างชาติใส่แล้วสวยมาก เคยมาเที่ยวเมืองไทยเมื่อปลายปีที่แล้ว มีนักท่องเที่ยวชาวสหรัฐอเมริกา สวมใส่ชุดไทยถ่ายรูปในวัดอรุณ เห็นแล้วสวยมากๆ ถึงเขาจะผิวขาวมากแล้วก็ผมสีทอง แต่เมื่อใส่ชุดไทยแล้วดูเขาสวยมากๆเลย
Mm.
แล้วก็มีคอมเมนต์จากชาวอินเดียนะคะ บอกว่าชุดไทยคนเอเชียใส่แล้วสวยมากๆ ถึงแม้คน เอเชียส่วนใหญ่จะผิวออกเหลืองและผิวสองสี
Yeah, it's very beautiful. Very iconic.
แต่ใส่แล้ว ดูเหมาะสมและสวยมากๆ
I want to wear that outfit too.
ส่วนถ้าเกิดเป็นชาวยุโรป เวลาใส่ชุดไทยแล้ว ผิวขาวยิ่งดูมีออร่า เพื่อนของฉันเป็นคนฝรั่งเศสและเยอรมัน เขาผิ
Yeah, as an Indonesian, I really want to wear Thai outfit, guys. I don't know, I'm just curious about how I look when I wear that
วขาว เวลาใส่ชุดไทยก็ดูสวยมากๆเลย
outfit.
เรา เคย มาเที่ยว
Ah, I wish I could go to I
กันเมื่อปีที่แล้วช่วงต้นปี แต่ในปีนี้
I want to go to Thailand.
คิดว่าจะวางแผนแล้วมาเที่ยวเมืองไทยอีกครั้งหนึ่ง อยากจะสวมใส่ชุดไทย รับประทานอาหารไทย ได้ยินว่าอาหารไทยมีร้านหนึ่งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา เป็นร้านอาหารที่อร่อยมากๆ ฉันจะต้องวางแผนมากับเพื่อนให้ได้ แล้วก็มีคอมเมนต์จากชาวสิงคโปร์นะคะ ว่าดูแล้วชุดเขมรก็สวยอยู่ แต่ทำไมถึงอยากได้ชุดไทยไปใส่ ไม่แน่ใจว่าตกลงชุดแบบนี้เป็นชุดประจำชาติของไทยหรือชุดประจำชาติของกัมพูชากันแน่ โดยมีคนเวียดนามเข้ามาช่วยตอบนะคะ ว่าชุดแบบนี้เป็นชุดไทย ตอนนี้สงสัยว่ากัมพูชาจะช่วยเมืองไทยโปรโมทและละมั้ง
Oh, okay, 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 okay.
การท่องเที่ยวของไทยถึงได้โด่งดังขนาดนี้
Hmm. Wow, the drama. I always say that I don't want to make a drama comment about these things, guys. You guys, please come on about this video. Tell me about this, please, guys. Just explain to me. I wonder. I wanna know about all of this drama. By the way, this is the end of my reaction. Bye bye.